สวัสดีครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการศิลป์เล่าข่าวกันอีกครั้งนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 9 เดือนกันยายน 2567 วันนี้เรามีเรื่องวุ่นๆของทีม chelsea มาฝากกันและเราก็ยังมีข่าวอัปเดตความคืบหน้าของนักเตะฟรีเอเย่นที่น่าสนใจมาฝากกันอีกด้วยแต่ก่อนอื่นเรามาดูผลฟุตบอลที่ลงเล่นกันเมื่อคืนนี้กันก่อนเมื่อวานนี้มีฟุตบอลระดับทีมชาติและฟุตบอลเซกุนดาสเปนลงเล่นกันด้วยส่วนผลการแข่งขันแต่ละคู่แต่ละรายการจะเป็นอย่างไรกันบ้างเพื่อนๆสามารถดูผลบอลได้จากทางหน้าจอกันได้เลยครับเมื่อเพื่อนๆดูผลบอลกันเสร็จแล้วผมก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า ข่าวแรกของเราในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ความคืบหน้าของนักเตะฟรีเอเย่นที่น่าสนใจกันก่อนเราไปเริ่มกันที่เมมฟิสเดปายอดีตนักเตะของทีมบาร์เซโลนาฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าสโมสรโครินเทียทีมในลีกประเทศบราซิลสามารถบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัว เมมฟิสเดปายนักเตะกองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์อายุ 30 ปีในรูปแบบฟรีเอเย่นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนักเตะได้หมดสัญญากับทีมแอตเลติโกมาดริดตั้งแต่สิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานักเตะได้ตกลงจะอยู่กับทีมโครินเทียจนถึงปี 2026 ตอนนี้นักเตะได้ผ่านการตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วเหลือแค่การลงนามในสัญญาอย่างเป็นทางการก็เท่านั้นเองข่าวอัปเดตนักเตะฟรีเอเย่นคนที่ 2 ที่น่าสนใจ ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าสโมสรซานโลเรนโซทีมในลีกประเทศอาร์เจนตินาได้ตัดสินใจที่จะเปิดตัวอิเกมูนีอินนักเตะกองหน้าชาวสเปนอายุ 31 ปีอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนักเตะได้หมดสัญญากับทีมเอตเลติกบิลเบาเมื่อสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานักเตะได้ตกลงเซ็นสัญญาอยู่กับทีมในลีกอาร์เจนตินาจนถึงเดือนธันวาคมปี 2025 ข่าวอัปเดตนักเตะฟรีเอเย่นคนต่อมาที่น่าสนใจฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าในตอนนี้อาเดรียน ราบิโออดีตนักเตะทีมยูเวนตุสเขายังไม่ได้ตัดสินใจว่าเขาจะย้ายไปร่วมทีมใดแต่เขาได้มีการออกมาบอกแล้วว่าเขาจะไม่ย้ายไปร่วมทีมในลีกประเทศตุรกีและทีมในลีกซาอุดีอาระเบียตามที่เป็นข่าวอย่างแน่นอนเนื่องจากว่าเป้าหมายของเขาในตอนนี้เขาอยากย้ายไปร่วมทีมใน 5 ลีกใหญ่ในยุโรป ข่าวอัปเดตนักเตะฟรีเอเย่นที่น่าสนใจคนถัดไปฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าสโมสรลิวทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสได้ตัดสินใจที่จะเปิดตัวอังเดรโกเมสนักเตะมิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสอายุ 31 ปีอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนักเตะได้หมดสัญญากับทีมเอเวอร์ตันตั้งแต่สิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานักเตะได้ตกลงเซ็นสัญญาอยู่กับทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสจนถึงปี 2026 ข่าวอัปเดตนักเตะฟรีเอเย่นที่น่าสนใจคนสุดท้าย ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า ตอนนี้ทีมฟลามิงโกทีมในลีกประเทศบราซิลกำลังมีการเจรจาอยู่กับอันโตนี มาซิยานอดีตนักเตะกองหน้าทีมปีศาจแดงชาวฝรั่งเศสกันอยู่ ทีมฟลามิงโกต้องการที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้ เพื่อมาแทนที่ของเปโดรนักเตะกองหน้าของพวกเขาที่ได้รับอาการบาดเจ็บ ACL เอ็นไขว้หน้าหัวเข่าขาด ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม chelsea เป็นข่าวความขัดแย้งของสองเจ้าของร่วม ระหว่างบริษัทเคลียร์เลคแคปิตอลผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่ 61.5% ซึ่งมีเบดาดเอ็กบาลีและโฮเซ่ อีเฟลิเซียโนเป็นเจ้าของ กับท็อดโบลี่หนึ่งในเจ้าของหุ้นส่วนน้อยประมาณ 13%ข่าวนี้ออกมาตั้งแต่คืนวันศุกร์ และจนถึงตอนนี้ได้มีสื่อต่างๆหลายสื่อที่รายงานเรื่องนี้ ผมเลยขอนำข้อมูลของแมตต์ลอนำมาจับใจความ และนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน เพราะข่าวนี้ของแมตต์ลอมีความยาวมาก เรามาเริ่มกันที่สถานการณ์ปัจจุบันของปัญหานี้กันก่อน แมตต์ลอได้บอกว่า ตอนนี้ความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายได้เดินทางมาถึงจุดแตกหักกันแล้ว chelsea ใกล้จะเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายต่างก็ไม่ต้องการขายหุ้นของตนเอง แต่จะพยายามซื้อหุ้นของอีกฝ่ายเข้ามาบริหาร โดยทางฝ่ายท็อดโบลี่เขามีความมั่นใจว่า ตัวเขาสามารถหาผู้ลงทุนมากกว่า 2.5 พันล้านปอนด์เพื่อเข้ามาซื้อหุ้นของบริษัทเคลียร์เลคแคปิตอลได้ ส่วนบริษัทเคลียร์เลคแคปิตอลก็เริ่มมีการวางแผนว่าเขาจะใช้เงิน 1,500 ล้านปอนด์เพื่อซื้อหุ้นส่วนน้อย 38.5% ได้ แต่ปัญหาของทั้งสองฝ่ายก็คือ ทั้งสองฝ่ายได้ยืนกรานว่าพวกเขาจะไม่ยอมขายหุ้นของตนเอง เพราะฉะนั้นปัญหานี้น่าจะต้องใช้เวลานานมาก กว่าจะหาข้อยุติกันได้ แต่อย่างน้อยก็ยังมีสิ่งดีๆเล็กๆ ว่าถึงแม้ผู้บริหารจะมีความขัดแย้งกัน แต่พวกเขาทั้งสองฝ่าย ต่างก็ยังให้ฝ่ายปฏิบัติงานยึดตามหลักปฏิบัติเดิมๆที่เคยวางไว้ ทีนี้เรามาดูถึงต้นเหตุของปัญหานี้กัน แมตต์ลอได้บอกว่า ปัญหาความขัดแย้งนี้ มันได้เริ่มสะสมกันมาตั้งแต่ช่วงแรก หลังจากที่มีการเทคโอเวอร์ทีม chelsea กันแล้ว โดยน่าจะมีอยู่ 2 ประเด็นที่ทำให้เกิดความขัดแย้ง ประเด็นแรกคือการสร้างสนามใหม่ ด้วยเหตุที่ว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็มีบริษัทในใจที่จะให้มาสร้างสนามใหม่กันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจนถึงตอนนี้ แผนการสร้างสนามใหม่จึงยังไม่มีความคืบหน้ากันเสียที แค่จะหาข้อยุติว่าจะสร้างสนามใหม่บนที่ดินแห่งใหม่ หรือจะสร้างสนามใหม่บนที่ดินเดิม ยังหาข้อยุติกันไม่ได้เลย เพราะต่างฝ่ายต่างก็มีความเห็นไม่ตรงกัน ปัญหาความขัดแย้งประเด็นที่ 2 คือ การวางทิศทางของสโมสร ที่ทั้งสองฝ่ายต่างก็มีความเห็นที่ไม่ตรงกัน ท็อดโบลี่ต้องการนำนักเตะที่มีชื่อเสียงเข้ามา เพื่อสร้างความสำเร็จให้กับสโมสร เช่นความพยายามที่จะตัดหน้าทีมปีศาจแดง เพื่อนำคริสเตียโนโรนัลโดให้ย้ายเข้ามาร่วมทีม หรือการซื้อราฮิมสเตอร์ลิงและติอาโกซินวาให้เข้ามาร่วมทีม และท็อดโบลี่ยังมีความเห็นว่าควรจะให้โปเชติโนคุมทีมต่อไป ส่วนเจ้าของเคลียร์เลคแคปิตอลมีความเห็นไปในทิศทางตรงกันข้ามกับท็อดโบลี่เลย เบดาดเอ็กบาลี่มีความเห็น ต้องการให้ทีม chelsea เดินไปในทิศทางการสร้างดาวรุ่ง และสนับสนุนให้มาเรสกาเข้ามาคุมทีม ในปีนี้เราจึงได้เห็นว่า ทีม chelsea มักจะคว้าตัวนักเตะดาวรุ่งให้เข้ามาร่วมทีม ช่อง HD Channel มองว่า ปัญหานี้น่าจะใช้เวลานานมากกว่าจะหาข้อยุติกันได้ แต่ว่าถ้าทีม chelsea โชว์ฟอร์มได้ดี สามารถคว้าแชมป์ได้ขึ้นมา มันน่าจะช่วยทำให้บรรยากาศภายในทีมนั้นดีขึ้น และน่าจะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายหาจุดลงตัวประนีประนอมกันได้ เป็นยังไงบ้างครับ กับข่าวที่เรานำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ